เฮ้ยฮะฮะ
น้องเป็นสาวอีสานน้องพัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ถิ่นนี้น้องแสนปลื้มน้องเป็นสาวอีสานน้องพัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ถิ่นนี้น้องแสนปลื้มดินแดนมีเพลงเดียวกันตึมน้องเป็นสาวเห็นบ่าวบอกกันตึมเลยโลกเป็นภาษาค่ะแม่
ฮะ
เล่นงามๆเด้อบ่นี้นักข่าวช่องเจ็ดมาเด้อนี่นักข่าวช่องเจ็ดมาถ่ายวิดีโอเด้อนี่เล่นงามๆเด้อ
ของดีของเขาแน่ๆจ้องตายังชาติใจแท้จ้องตาแดงเต็มเป็นซักแท้
เฮ้ยมาพี่ก่อนโจ
อีสาน
เฮ้ยโจมาพี่ก่อนเลย เดี๋ยวจะไปบ้านเขามาพี่ก่อนมาพี่ก่อน เฮ้ย เขาก็แล้วได้ทีร้องเพลงนี้เลย มาพี่มาพี่เอ้ยมูน เออเฮ้ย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  มาพี่ก่อนมาพี่ก่อนเดี๋ยวจะไปบ้านเขา เออเฮ้ยเฮ้ย มีแต่มูลแต่พวกไอ้มูนี่ เฮ้ยเฮ้ย คุณเห็นคุณเห็นมาลอง เฮ้ยน้องมาเว้ย มาลองเพลงเลยเอ้ย มึงอย่าเมาเด้อเว้ยมึงอย่าเมาเด้อ มาลองให้พี่น้องฟังก่อน เฮ้ยหวัดดีเฮ้ยหวัดดีหวัดดี เออหวัดดีหวัดดีเออ เฮ้ยชะเฮ้ยเฮ้ย
ต้องมนเขาแล้วหรือนี่ได้บนของดีของเขา
บุญบ้านกูเลยเฮ้ย
ต้องมนเขาแล้วหรือนี่
บุญ โจ
ของดีของ
บุญบ้านเขาเนี่ยห้องมวนเนี่ยมึง
จ้องตาอีสานใจแท้
เนี่ยเออเฮ้ยแล้วบ้านนี้เขากับมวนเนี่ยบ้านเขากับมวนหรือเปล่าล่ะเฮ้ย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 เออ